ภิกขุทั้งหลายโทษห้าประการนี้มีอยู่ในบุคคลผู้พูดมาก ห้าประการเป็นไฉน หนึ่ง จะพูดเท็จ สองจะพูดส่อเสียด ส่อเสียดก็คือพูดยุยงให้คนแตกกัน สามจะพูดคำหยาบสี่จะพูดเพ้อเจ้อห้า เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลายโทษห้าประการนี้แลมีอยู่ในบุคคลผู้พูดมาก ภิกขุทั้งหลายอานิสงส์ห้าประการนี้มีอยู่ในบุคคลผู้พูดพอประมาณ ห้าประการเป็นไฉนหนึ่งไม่พูดเท็จ สองไม่พูดส่อเสียดสามไม่พูดคำหยาบสี่ไม่พูดเพ้อเจ้อห้า เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกขุทั้งหลายอานิสงส์ห้าประการนี้แล